ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจทำกิจกรรมมอบรอยยิ้มด้วยความห่วงใยมอบความจริงใจสู้ภัยฤดูหนาวนี้ด้วยการมอบผ้าห่มกันหนาวและถุงยังชีพพระราชทานให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนโดยภายในถุงยังชีพพระราชทานมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันพืชยาเวชภัณฑ์และน้ำดื่มส่วนการมอบผ้าห่มกันหนาวนั้นเป็นผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพบก เนื่องจากในห้วงนี้เป็นห้วงฤดูหนาวจึงทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคประจำตัวที่ต้องระวังอากาศหนาวเพราะเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางเดินหายใจและหัวใจกำเริบหน่วยจึงได้แนะนำให้สวมเสื้อผ้าให้อบอุ่นดื่มน้ำอุ่นออกกำลังกายเบาๆเลี่ยงการดื่มสุราคลายความหนาวตลอดจนให้ติดตามสภาพอากาศใกล้ชิดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่โดยหน่วยได้แนะนำว่าหากมีอะไรให้ทหารได้ช่วยเหลือทางหน่วยยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถซึ่งครอบครัวของประชาชนกลุ่มเปราะบางได้กล่าวขอบคุณทหารที่นำถุงยังชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวมามอบให้